สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกปะแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับสยามเปียดห้าห้านอครับนอเหมือนเดิมนะครับผมนะก็จะมาเล่นเกมอันตลาดเกียร์นะครับที่ถามหากันเป็นประจำนะครับก็มาในทุนที่ สองพัน เลยนอครับนอ โอเคครับผมนะขอใส่ไปที่ bet สิบสองเลยแล้วกันนะครับผมนะเปิดประเด็นนะครับผมนะอ่ะ มาดูกันนะครับกับตลาดเกียร์ที่ถามหานะครับมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็เห็นถามหากันเป็นประจำนะครับผมก็มาเห็นให้เบิ้งนะครับว่ามันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับผมนะ <laughs> เอาเต็มเคียงกระบอมโอ้ยตื่นใหม่ๆครับผมโอ้ยจะอีหยังดอกนะครับผมนะ ตื่นใหม่ๆนะครับ เข้าสี่ตัวได้สิบสองสปินนะครับ มาดูกันจะเป็นยังไงโอ้ยมันเป็นอีหยังดอกอันไม่ไม่ข่อยนี่มันมันเป็นยังไงเดี๋ยวนี้ <laughs> วุ่นวายซะเดี๋ยวนี้โอเคครับผมคูณสองไปแล้วนะครับเอา ดูกันนะครับสิบสองสปินเราจะได้ออกไปที่เท่าไหร่นะครับกับตลาดเกลือครับผม โอเคมาดีแล้วครับผมนะจังหวะนี้มีต่อครับผมว่าเต็มเคียงครับผมต่อยพี่ต่อยเอาเต็มเคียงอย่างนี้ครับผมคูณก็คูณไปเรื่อยๆเลยนะครับเอา คอมโบแล้วก็คูณไปเรื่อยๆนะครับ เอาคูณหนักๆเข้าไว้นะครับแล้วขอบ้างใหญ่ๆสักหนึ่งบ้างก็พอนะครับเอา อืมว่าวรัวๆนะครับ <laughs> เอาเอาเข้าไปนะครับ ว่าวอีกแล้วเออเอาให้มันได้จังสั้นแหละครับผมนะโอ้ยตลาดเกลือตลาดเกลือครับพี่น้องเอ้ยโอ้ตลาดเกลืออีหลีเด้อเดี๋ยวบ่แม่นของแท้บ่เด้อ บ่แม่นว่าเว้าเล่นเนี่ยมันของแท้เด้อข่อยบอกเลยนะครับผมนะ โอ้ยจักเฮ็ดหยังดอก จักกะทำอะไรนะครับก็เงาะๆแงะๆอยู่จังซี่นะครับนั่นน่ะเบิ่งมันเฮ็ดดูนั่นน่ะเอาเบิ่งมันเฮ็ดหยังแนว เงี้ยๆๆๆอยู่โอ้ยยันเคิมจักบาทดอก <laughs> เอาละโอ้ยอีหยังวะ เออได้อยู่ครับผมจังหวะนี้นะครับผมนะ โอเค ก็จัดสปินไปที่เก้าร้อยนะครับตอนนี้ก็ได้มาสามร้อยห้าสิบสองนะครับ โอ้เกลือโพด <laughs> โอ้ยเกลือโพดอ่ะโอเคนะครับผมนะเดี๋ยวงัดต่อเลยครับผมอ่ะอีกเก้าร้อยครับผมแก้ตัวไปนะครับ มาดูกันนะครับจะเป็นยังไงเอ้าเฮ้ยเฮ้ยหกตัวเอ้าสิบหกสปินนะครับผมนะโบนัสเข้าสิบไอ้ <laughs> โบนัสเข้าหกตัวได้สิบหกสปินครับผมเอาแล้วไงไม่แตกให้มันลุกไปนะครับสิบหกสปินนะครับเอา มามาดูกันนะครับ ไม่แตกให้มันลุกไปนะครับเอาเออเปิดประเด็นมาดีนะครับ เอาแล้วไง เอาแล้วไงเอาเต็มเชียงครับผมเอาแล้วทีนี้เอาแล้วก็เต็มเชียงครับผมสิบหนึ่งครับผมเลขสิบหนึ่งเอาเดี๋ยวนี้ก็เต็มเชียงอีกครับผมเอาแล้วไงไม่แตกให้มันลุกไปนะครับ เอา เอา เป็นอย่างอีกบาทที่นี่ ว้าย เอาโอ้คนกำลังมาดีๆโอ้ คัดดวงกันเนี่ยบาทที่นี่ โอ้ยอย่างวะ โอ้ยมันโปครับมันโปเฮ้ย เฮ้ยอย่างไว้กำลังโอ้กำลังเข่าเลยนะครับผมเมื่อกี้นี่ พอเบรกบัดนี้เป็นไรแตงเลยบาทที่นี่พี่น้องพอเบรกปุ๊บเป็นไรต่างเลยนั่นเอาเต้มเคียงกับผมได้อยู่ได้อยู่นะครับผมนะ โอเคก็ได้มาที่เท่าไหร่ได้ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเลยครับผมโอเคขนาดบ้างแรกเป็นยังซี่นะครับ โอ้กำลังมาดีๆนะครับโอ้มาขัดจังหวะกันนะครับ ไปเบิดเลยบาทที่นี่นั่นไง นั่นไงผมว่าแล้วนะครับ โอ้ยขัดดวงกันเว้ย กำลังมาดีๆนะครับผมนะมาชะงักแป๊บเดียวหายหมดเลยนะครับดูมันทำนะครับจังหวะนี้ เอ้ยได้อยู่ครับผมอืม เออก็เหมือนก็เหมือนคนโทรมานะครับก็ประมาณนั้นแหละครับพี่น้องเอ้ยก็ <laughs> มันเป็นมันเป็นลางนะครับถ้าผู้ใดโทรมาหาข่อยข่อยต้องเซาเล่นทันทีนะครับ <laughs> นั่นไง นั่นไงโอ้ยเมียนแล้วครับผมโอ้ยสวยแล้วบาทที่นี่ โอ้ยสวยแล้วครับบาทที่นี่ เฮ้ย โอ้ย <laughs> เออ เมือดหรือเมือดเลยบาทที่นี่เมือดสภาพเลยนะครับเอา โอ้อีหยังวะ โอ้ตั้งสิบหกสปินนะครับโอ้ขี้ไล่โพด เกลือเกลือเกลือโพด <laughs> โอเคครับผมพันสองอยู่นะครับผมนะ งัดกันต่อครับผม ถ้าไม่เข้าไม้นี้ก็สู้ต่อไปราคาคิครับผมเอาสปินห้าตัวนะครับอ่ะมาดูกันนะครับจะเป็นยังไงเนาะก็ได้มาสิบสี่ free spin นะครับ ขนาดเมื่อกี้สิบหก spin ยังเกลือเลยอะครับผมนะนับภาษาอะไรกับห้า spin นะครับเอา เออเอาเอาเข้าไปนะครับโอ้ยตื่นไหมไหม <laughs> หันไปมองทีไรก็ตกใจนะครับเอาไม่อะไรยี่สิบนะครับผมนะโอ้ย ก็ นักอย่างว่าเขานัก cast เกมเขาเรียกว่านัก cast เกมสายประหยัดนะครับผม <laughs> สายขี่ทีครับผม <laughs> โทรศัพท์กากๆหนึ่งเครื่องนะครับกับหูฟังอะไรยี่สิบนะครับผมนะโอ้ย บอกแล้วก็ไปตามไปออกสกูปชีวิตอีกอยู่ดูนะครับผมนะ ก็น่าจะไปออกสกูปชีวิตเลยนะครับเอา อืม <laughs> เสียเกิด <laughs> หายใจทางปากเอานะครับโอ้ยเต็มเจียงก็บอกมันสวยพี่สวย ตอนนี้นะครับผมนะเห็นมันแตกอย่างนี้นะครับอ่า ผมก็ยังไม่เห็นวี่แววของผมจะได้กำไรเลยนะครับผมก็มาทุนที่ สองพัน นะครับ ก็เบิ่งเอานะครับ ตอนนี้ผมยังไม่เห็นกำไรของผมเลยนะครับมีแต่เหรียญแล้วหายเหรียญแล้วหายนะครับผม <laughs> โอ้ยเต็มเจียงครับผม เล่นแล้วหายเล่นแล้วหายนะครับผมนะเอาเหลืออีกสองสปินนะครับ คืนทุนข่อยบ่เนาะไม่นี่ สองไม่ที่เลี้ยวนะครับเจ๊งเบิดเลยครับผม เอา ไปเบิ่งกันตัวนะครับ โอ้ยเรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ยตลาดเกียร์สมชื่อครับผม โอ้ยอหยังวะเจ็ดเจ็ดเจ็ดเลขสวยครับผม <laughs> โอเคไม่จัดแล้วครับผมงัดเลยครับผมนะ bet หกสิบไปเลยวัดใจไปเลยนะครับปังก็ปังไม่ปังก็พังครับผมเอาวัดใจกันไปเลยนะครับอืมถ้าเราเข้าได้เราเข้าที่ bet หกสิบเลยนะครับ โอ้ยโอ้ยเอาแล้ว โอ้ยเรียบร้อยดีจังสิพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยเรียบร้อย <laughs> โอ้ เฮ้ยตลาดเกลือตลาดเกลือของจริงครับผม ผู้ใดขอตลาดเกลือเอามาเลยนะครับเอาค่ามาม่าข่อยมาเลยนะครับ <laughs> โอ้สองพันบ่เห็นกำไรเลยพี่น้องเอ้ย เหรียญมิตรหายครับผม ย้อนอันนั้นละย้อนมันหมุนอันนั้นแหละครับผมนะย้อนมันชะงักนั่นแหละครับ โอ้ยดวงข่อยไปเบิดเลยนะครับหลวงปู่โดเรมอนตื่นแล่นหนีเขาป่าไปใส่ผู้บาทที่นี่เอา เออเอายิ่งเล่นยิ่งลดลงไปลดลงไปนะครับเอา เดี๋ยวเราจะเรียกอภินิหารของหลวงปู่โดเรมอนให้ช่วยนะครับเอา ก็มันจะรอดไหมเนี่ย <laughs> ดูจากสถานการณ์แรงลมอุณหภูมิความชื้นนะครับมันจะรอดไหมเนี่ย เอาได้อยู่นะครับ พอถูๆไถๆไปได้อยู่นะครับผมนะ ถ้าเข้าก็เท่าที่เบี่ยงหกสิบเลยนะครับ เอาตอนนี้ก็โอ้ เรียบร้อย จะหมดตูดแล้วพี่น้อง ย้อนมันชะงักหลังพี่น้องเอ้ยแม่นเลยนะครับผมนะเป็นไรตังเลยบาทที่นี่โอ้กำลังมาดีๆนะครับเสียงเลยนะครับ <laughs> โอ้อีหยังวะ โอ้ยโอ้ โอ้โห เบิดดากครับพี่น้องเอ้ยเบิดดากครับผม <laughs> ได เฮ็ดนี่ข่อยเบิดดากมันบ่ได เดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอกันโลมาม่านะครับผมนะเดี๋ยวไปแก้โลมาม่าคืนเลยนะครับไปไปไปโลมาม่ากันดีกว่านะครับผม